เคยได้ยินข่าวบ้างไหมว่า มันเคยมีข่าวนะข่าวว่าแบบไม่ถูกกัน เคยได้ยินใช่ไหม
ผมเหรอ
ก็ได้ยินจากพี่หนุ่มเนี่ยแหละที่
ผมไม่ค่อย
เอาอีกแล้ว
พี่หนุ่มเคยถามเบลไง
ใช่พี่เคยถามเบลบอกว่า
อ่าฮะ
แล้วเบลเคยตอบไปแล้ว
เราก็เลยบอกว่าคือถ้าเราสองคนไม่ถูกกันไม่มีใครถูกกันอีกแล้วอะค่ะบนโลกใบนี้
ใช่
เออ
คือแบบมันสนิทกันมากแล้วแบบเราทำงานกันมาหลายเรื่องมากๆเลยค่ะจนมันรู้เส้นกันหมดแล้วอะว่าแบบ
ครับ อืม
คือถ้าเล่นเล่นแบบเนี้ยมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างแต่ว่าเรารู้ว่าแบบ คนเนี้ยคือเป็น partner ที่ดีมากในการทำงานของเรา
อืม
ค่ะ
คือจริงๆอะพี่เคยดูในข่าวเคยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับมีคอลัมน์หนึ่งเลยสักอย่างเขาเขียนว่าเหมือนแบบมีประเด็นว่าสองคนเนี่ยเหมือนแบบไม่ถูกกันเพราะนั่นเพราะนี่เพราะนู่นอะไรเงี้ยพี่ก็เลยมาถามเพื่อให้แบบหลายๆคนเขาหายสงสัยคือโป๊ปก็ยืนยันอีกคนหนึ่งว่า
อืม
ไม่มีครับผมกับเบลสนิทกันแล้วก็ทำงานกันได้ดีมากครับ
อืม คือไม่เคยเกลียดกัน
ไม่เคยเกลียดกันไม่เคยเกลียดเลย
แล้ว แล้วจะรักกันไหม
<laughs> แต่รักกันไหม
มันมีโอกาสไหมมันกลายเป็นคู่จิ้นไปแล้วอ่ะ
ก็ โอกาสไหมก็ผมก็ไม่รู้ว่าคือเรา
ไม่ เคยได้มองแบบนั้น
ไม่ได้มองมุมนั้นน่ะเหมือนว่าไม่ได้ไม่เคยไม่รู้อ่ะเมื่อพูดไม่ถูกเหมือนกัน
เออแต่ว่าคน แต่เคยได้ยินใช่ไหมคนก็บอกยัง
แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆไม่แน่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง
แต่มันไม่
เราอึดอัดไหมคนมาบอกว่าอยากให้เป็นแฟนกันจังเลยอยากให้เป็นแฟนกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจค่ะเขาก็แบบอินแหละ
อืมเข้าใจผมไม่อึดอัดผมก็รู้สึกว่าก็เข้าใจได้ที่คนเขาชื่นชอบเราแล้วก็อาจจะอยากให้เรา
อืม
อืม
รู้จักกันมากกว่านี้อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็มีบางคนก็แบบว่าก็เป็นพี่น้องก็ดีแล้วก็มีครับก็เคยได้ยินอืม
ครับ
ก็ธรรมชาติแหละ
อืม
อืม
แบบก็ปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ตอนนี้ไม่มีใครนะ
พี่หนุ่มอะไรเนี่ย <laughs> บุพเพสันนิวาส2นะคะ 28 กรกฎาคมค่ะในโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่าโอเคเชิญเลยโปรโมทเลยอ่ะ ครับผมวันที่เท่าไหร่ฮะ
28 ค่ะวันพฤหัสนี้ค่ะ
28
ครับผมก็อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับก็